ทุกคนขอให้พากัน เพ่งพิจารณาดู เวลานี้แหละมันปกติ ก็อย่าประมาท อย่าไปเข้าใจว่ามันจะไม่แปรผัน ต่อไปมันก็จะแปรผันไปไม่ไม่ต้องสงสัยหรอก เพราะฉะนั้นผู้ที่ มีความเพียรเพ่งพินิจ ดู อัตภาพร่างกายนี่ เสมอเสมอแล้ว มันจึงเป็นเหตุให้ ถอนอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ลงไปได้ มันจะค่อยเบาบางไปไอ้ความยึดมั่นในร่างกายอันนี้นะ เมื่อมันพิจารณาบ่อยๆเข้า พระพุทธเจ้าสอนให้ พิจารณาให้มาก เมื่อพิจารณา ไปรู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยอ่อนใจลงไปแล้วก็หยุด หยุดพิจารณาก็สงบอยู่นิ่งอยู่ พร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ ประคับประคองจิตที่มันหยุดนิ่งอยู่นั่นไว้ ไม่ให้มันปรุงแต่งอะไรไปทางอื่น เรียกว่าพักจิต นี่ ธรรมดาผู้มีความเพียรนะ เหมือนอย่างคนทำการงานภายนอกนี่แหละ ทำไปทำไปพอเหนื่อยแล้วก็ต้องหยุดพัก พอมีแรงแล้วก็ลุกขึ้นทำงานต่อ การปฏิบัติทางจิตใจก็เป็นเช่นนั้นแหละ ถ้าหากว่านั่งอยู่ มัน ไม่ไหวสังขารร่างกาย มันแปรปรวน อย่างนี้แล้วก็ เดินพิจารณาบ้าง เดินไปเดินมาพิจารณาอยู่ขณะเดินอยู่นั่นก็ได้ อันนี้ บางทีก็ยืนกำหนดพิจารณา นี่ถ้าหากว่า ใช้อิริยาบถยืนหรือว่าเดินนั้น ร่างกายนี่มันค่อยยังชั่วหน่อยมันไม่ เจ็บไม่ปวดแรง เช่นนี้นะก็ต้อง เปลี่ยนอิริยาบถ ไม่ใช่ว่า จะไปบังคับ ตั้งแต่ร่างกายนี้ให้นั่งอย่างเดียวเท่านั้น จึงจะสามารถรู้ธรรมของจริงได้ หรือสามารถทำใจให้สงบได้ ถ้าอิริยาบถอื่นแล้วใช้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่ดอก อิริยาบถใดก็ได้ทางนั้นแหละ ข้อสำคัญอยู่ที่สติ เมื่อมีสติสัมปชัญญะ กำหนดรู้กายรู้ใจอันนี้อยู่ ควบคุมใจนี่ไม่ให้มันคิดส่งสายไปทางอื่น ให้มันกำหนดรู้อยู่แต่กายแต่ใจอันนี้ มันก็ได้ผลแหละแม้เดินไปก็ได้ผลยืนอยู่ก็ได้ผล นั่งอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดี มันก็ได้ผลทางนั้นแหละ มันทำให้เกิดความรู้ยิ่งขึ้น อันภาวนาแบบนี้นะ อาศัยสมถะคือทำความสงบใจนั้นพอประมาณ ไม่ไม่ถึงก็ได้บรรลุฌาน เมื่อใจตั้งมั่นลงไปพอสมควรแล้ว ก็เจริญปัญญาต่อ เมื่อเจริญปัญญาไปพอสมควรแล้ว ก็สงบจิต ปล่อยวางความคิดความเห็น ต่างๆเหล่านั้นไว้ก่อน มาสงบจิตทำรวมจิตลงให้เป็นหนึ่ง ไปชั่วระยะหนึ่งแล้วก็พิจารณาต่อ อย่างนี้การปฏิบัติ โดยอาศัย สมาธิเพียงขั้นอุปจารสมาธินี่แหละ เป็นพื้นฐานของ ปัญญา แต่ถ้าหากว่าจะไป ภาวนาเอาให้ได้ฌาน สมาบัติแปดซะก่อนแล้วจึงจะเจริญปัญญานั่น เห็นว่าเหลือวิสัยซะแล้วสำหรับ ในสมัยนี้ เพราะคนมีวาสนาบารมี มันมันน้อยไป ไม่ถึงกับว่าที่จะภาวนาให้บรรลุฌานสมาบัติ เหมือนอย่างครั้งพระพุทธเจ้านั่นได้ ถ้าถ้ามีก็จะมีน้อยเต็มที แต่ส่วนใหญ่แล้วทำไม่ได้ นี่ให้เข้าใจ แต่ถึงว่าทำสมาธิทำฌาน ให้เกิดไม่ได้ก็ไม่ขัดข้องอะไร ขอให้ทำใจให้สงบพอสมควร แล้วอย่างนี้เราก็เจริญปัญญาต่อไปเลยพิจารณา ไอ้ผู้ที่มีจิตใจ สงบพอประมาณอย่างนี้ การเจริญปัญญามันก็พอประมาณ จะไปเจริญไปมากๆจะไปคิด พิจารณาให้ละเอียดละออไป อย่างพิสดารกว้างขวางมันก็ไปไม่ได้ พิจารณาลง พอจะแก้ไขอุปสรรคของดวงจิตนี้ ได้ก็เป็นดีแล้ว อุบายอันใดที่จะ เป็นไปเพื่อให้จิตมันคลายความยึดความถือ ในนามในรูปนี้ ก็หาอุบายอันนั้นมาสอนใจเข้าไป ในเมื่อเรามีสติประคองจิตให้ตั้งมั่นอยู่ได้แล้วนะ หาอุบายมาสอนจิตนี่ให้มันเห็นทุกข์ให้มันเห็นโทษ ของความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี้ แต่ส่วนมากมันไม่เห็นโทษนะ มันไม่เห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี้ มันเห็นเป็นบางครั้งบางคราว แต่บางคราวมันก็หลงไป เป็นอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ เราพยายามให้มันรู้มากกว่ามันหลง นี่การปฏิบัติมันต้องให้ วางแนวไว้อย่างนั้น เราจะแบบ พยายามบังคับไม่ให้มันหลงเสียเลยนั่น มันไม่ได้ ในเมื่อ อริยมรรค ยังไม่รวมกำลังกันเป็นหนึ่งลงไป เมื่อใดยังสามยังไม่สามารถ ละสังโยชน์ได้แล้วก็ มันยังมีหลงอยู่ ในเรื่องนั้นนะ เช่นอย่างว่า พระโสดาบันนี่ ท่านละสักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาได้อย่างนี้นะ ท่านละได้ด้วยอำนาจแห่งอริยมรรค เมื่อละแล้วมันไม่กลับหลงอีก พิจารณาเวลาใดก็เห็นแจ้งอยู่อย่างนั้น แต่สำหรับผู้ที่ ยังบำเพ็ญอริยมรรคอันนั้นยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่สามารถจะละสังโยชน์อันนั้นได้ขาด เช่นนี้นี่ มันย่อมมีรู้แล้วก็มีหลง สลับกันไปก่อน คราวใดมีสติมีสมาธิอยู่ในใจ คราวนั้นก็จะไม่หลง คราวใดถ้าเผลอสติ สมาธิไม่ตั้งมั่น คราวนั้นแหละจะเผลอไป เผลอสำคัญว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนไป เป็นอย่างนั้น เอาถ้าเผลอไปก็ ไม่ท้อถอย ก็ตั้งสติใหม่ตั้งความเพียรลง เพ่งจิตที่เข้าไปให้มันถึง ให้ให้มันสงบลงตาม เดิมของมัน ที่เราเคยทำให้มันสงบมาอย่างไร ก็พยายามโน้มใจนี้ลงให้มันสงบลงถึงที่ ที่ที่เดิมมัน เมื่อจิตสงบลงที่เดิมมันพอสมควรแล้วก็พิจารณาต่อ เพียรพยายามเพ่งพิจารณาอยู่อย่างนั้นเนี่ย อย่าไปย่อท้อ บางคนน่ะไปท้อใจ เวบางคราวจิตใจมันถอนจากสมาธิมันวุ่นวายขึ้นมา อ้าว ความเพียรก็น้อยลงอย่างนี้มันก็ท้อใจแหละ ถ้ารู้ว่าตนเผลอสติจิตใจฟุ้งซ่าน เช่นนี้แล้วก็ไม่ต้องท้อใจเออ ก็รู้ตัวเลยว่านี่เรามันประมาทเผลอสติไป จิตใจมันถึงฟุ้งซ่านอย่างนี้ เอาละเราจะตั้งสติใหม่เหรอนี่ จะทำความเพียร ฝึกสติมันเข้มแข็งขึ้น เพื่อให้จิตนี้มันสงบลง พอนึกอย่างนี้แล้วก็ตั้งสติ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไป เมื่อจับลมหายใจเข้าออกนี้ได้แล้วมันก็ รู้ ก็รู้จิตตัวเอง สติมันก็จะยังเข้าไปถึงจิตได้ ไปควบคุมจิตให้นิ่งให้ตั้งมั่นลงไป เหมือนเดิม อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าผู้มีความเพียร ผู้ไม่ท้อถอย ผู้ที่ เห็นว่ามันยุ่งยากแล้วท้อใจเสียไม่ทำความเพียร มีแต่ปล่อยใจให้เพลินไปตามเรื่องให้เฉยอย่างนี้ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ ไม่มีความเพียร เรียกว่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้เข้าใจ มันก็เป็นธรรมดาแหละ การทำความภาคเพียรพยายามละกิเลสตัณหาอุปาทาน เหล่านี้นี่มันก็ยุ่งยากแหละ จะไม่ให้ยากไม่ได้ แต่มันก็จำต้องทำ ถ้าไม่ทำกิเลสมันก็ไม่หมดไปจากดวงจิตนี้ เมื่อกิเลสมันไม่หมดไปกิเลสมันก็จะพาก่อภพก่อชาติขึ้นมา แล้วก็จะมาถูกชราพยาธิมรณะบีบคั้นเอาอยู่อย่างนี้แหละ แล้วจะถูกความโศกเศร้าเสียใจพิลำพิไรลำพันธ์ ต่างๆครอบงำจิตใจนี้ไป มันเป็นมาอยู่เนี่ยในวัฏฏะสงสาร อันนี้นะสำหรับบุคคลผู้ ยังหลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสนี้ไม่ได้ มันก็ต้องเป็นอย่างว่านี่แหละชีวิตนะ ดังนั้นทุกคนให้พิจารณา ถึงแม้ว่า ผู้นั้นแหละจะมีร่างกายสมบูรณ์โรคภัยไม่เบียดเบียน อยู่ในระยะในวัยหนุ่มหรือวัยกลางคน นี่ พอถึงวัยแก่มาแล้วอย่าไปสงสัยว่ามันจะเที่ยงยั่งยืนไปอย่างนั้น พอ ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้านี่ เมื่ออาศัยมันมานมนานเข้าไป ใช้สอยมัน เข้าไปอย่างนี้มันก็สึกหรอได้เหมือนกันนะ พระองค์เปรียบเทียบอัตภาพร่างกายนี่ เหมือนกับเครื่องยนต์กลไกต่างๆท่านจึงกล่าวว่าสรีระยนต์ สรีระยนต์นี่ร่างกายนี่นะเป็นเหมือนกับเครื่องยนต์ เครื่องหนึ่ง ธรรมดาเครื่องยนต์นี่ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆก็เกิดสนิมไม่ใช้ก็ไม่ดี เอาถ้าใช้มากๆเข้าไปเครื่องก็หลวม ก็ไม่มีกำลัง บางทีเครื่องใดเครื่องหนึ่งก็เสียลง เมื่อเครื่องใดเสียลงแล้วเครื่องอื่นก็หยุดไปใช้การไม่ได้ ร่างกายอันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นเนี่ย อวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆเหล่านี้ ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งมันวิบัติลงไปแล้ว ส่วนอื่นมันก็ใช้งานไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น มันเนื่องกัน จึงต้องอาศัยการบำบัด การรักษาด้วยหยูกยาต่างๆแต่ถ้าหากว่ามันหมดบุญหมดวาสนาลงจริงๆเนี่ย จะรักษาอย่างไรมันก็ไม่ได้ผลเลย เรียกว่าบุญเก่านั้นมันล่อยหลอลงไปแล้ว มันจวนจะหมดอยู่เรามาล่อแล้วอย่างนี้ มันจะมาเยียวยารักษากันยังไงก็ไม่ไหว นี่มันต้องเรียนรู้ไว้ เหตุปัจจัยของชีวิตของอัตภาพร่างกายอันนี้มันก็เหมือนเครื่องยนต์กลไก เครื่องยนต์ถ้าใช้ไปมากมันหลวม แล้วอย่างนี้ แม้ช่างซ่อมมันก็ซ่อมไม่ไหว มันก็ต้องทิ้ง เป็นอย่างนั้น อันนี้ร่างกายคนเราก็เหมือนกันอย่างนั้นเนี่ย เมื่อซ่อมแซมไม่ไหวแล้วก็ต้องทิ้งแหละ ต้องทิ้ง เพราะฉะนั้น ให้พากันภาวนาให้มันรู้ เมื่อมันรู้อย่างว่านี่แหละ มัน ก็เป็นเหตุให้ ละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็น ของเรา เป็นตัวตนของเราไปเรื่อยๆ แต่เมื่อมันรู้ชัดอย่างว่านี่นะ เพราะว่า มันเห็นนี่ เห็นว่าร่างกายนี่มันบังคับไม่ได้ ถ้าถ้ามันเป็นของเราจริงๆนะ มันเราก็มีอำนาจที่จะบังคับมันได้ แต่นี่ เมื่อมันบังคับมันไม่ได้อย่างนี้นะ ยังจะไปโมเมถือเอาว่าเป็นของเราอยู่อย่างนี้ มันจะได้ยังไงแล้วนั่นเนี่ย มันไม่ได้ อันอย่างนี้นี่พระศาสดาทรงสอนมากทีเดียว ธรรมะในพระพุทธศาสนานี่ เมื่อไปกรวดดูในหนังสือพระไตรปิฎกนั้น ส่วนมากก็สอนอย่างนี้แหละ ธรรมเทศนากันใด ก็ต้องสอนอย่างนี้ทั้งนั้นเลย เป็นอย่างนั้น ก็เพราะความจริงมันมีอย่างนี้ไม่ทราบว่าจะสอนยังไงต่อไป จิตมันคล้องอยู่ในขันธ์ห้านี้ มันยังปรงยังวางไม่ได้ ดังนั้นธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าจึง พระองค์จึงนำอุปไมยอุปมา ต่างๆมาเปรียบเทียบให้ฟัง ให้ผู้ฟังได้รู้ว่า ร่างกายอันนี้ไม่ใช่ของตนจริงๆไม่ควรที่จะมาหวงแหนไว้ ไม่ควรที่จะเศร้าโศกเสียใจ เมื่อเวลามันวิบัติแปรปรวนไป แต่ความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้า แนะนำสั่งสอนพุทธบริษัทก็มีอย่างนี้เลย เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงนี่ ผู้ที่ไม่รู้แจ้งในขันธ์ห้านี่ตามเป็นจริงแล้ว เมื่อเวลาขันธ์ห้านี่มันวิบัติแปรปรวนไปก็เศร้าโศกเสียใจ ทั้งสะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายอีกด้วย ในอย่างนี้มันมี ทุกคนไปแหละสำหรับผู้ไม่รู้แจ้งในธรรมของจริงนะ ไม่มากก็น้อยทีเดียว คนที่มีกำลังเรี่ยวแรงดี มันก็หลง หลงความเป็นหนุ่ม เป็นสาว ว่าตนนั้นจักไม่แก่ ไม่ตายง่าย จิตใจก็เลยหึกเหิมเพลิดเพลินไป อย่างนี้แหละ แล้วไอ้ทางที่จะละอุปทานความยึดมั่นในขันธ์ห้านี่ ห่างไกลกันเหลือเกินถ้าปล่อยใจให้เพลินไปอย่างว่านั้น ไอ้ความเห็นสำคัญว่า ตนยังหนุ่มยังแน่นยังกำลังวังชาดีอยู่ เมื่อเมื่อสำคัญอย่างนั้นเนี่ยตัณหามันก็ กำเริบขึ้นในใจ มันก็อยากได้อะไรต่ออะไร ใครเขามีอะไรก็อยากได้กับเขา ไปแล้ววันนี้นะเออ เอา เห็นคน เขามีรถเบนซ์ขี่ ไปเห็นเขาแล้วก็โอ้อยากได้เหลือเกินนะรถนี่เพราะว่า ถ้าเราได้รถเบนซ์สักคันหนึ่งมาขี่เห็นเจียดสบายดี สะดวกดี นั่นแหละมันลืมกายลืมสังขารอันนี้ แล้วมันจึงได้เกิดความอยากขึ้นนานาประการ ไม่เฉพาะแต่รถเบนซ์เนี่ยอย่างอื่นๆมันก็อยากไปหมด ถ้าหากว่าไม่ห้ามไว้นะจิตนี้นะ ความอยากไม่ไม่มีสิ้นสุดจริงๆนะ ไอ้อย่างนี้นี่นับว่าเป็นสิ่งที่ควรใส่ใจให้มาก ควรพากันเพ่งเพ่งพินิจพิจารณา ผู้ที่ได้มาปฏิญญาณตนถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้ว ก็ไม่ควรประมาท ควรจะพากัน ปรับปรุงจิตใจของตนให้เข้าถึงพุทธศาสนาจริงๆหัวใจของพุทธศาสนา ก็อย่างที่เคยพูดมาบ่อยๆอยู่แล้วแหละ หนึ่งเพียรพยายามละความชั่วออกจากตัว สองเพียรพยายามทำความดีให้เกิดมีขึ้นในตนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ สามภาคเพียรพยายามชำระใจ ที่เศร้าหมองขุ่นมัวอยู่ด้วยอุปกิเลสต่างๆนี่ให้เบาบางออกไป จากดวงจิตนี่ จนกว่ามันจะหมดจะสิ้น นี่เป็นความมุ่งหมายของพระพุทธศาสนา พระเจ้าทุกพระองค์ที่มาตรัสรู้ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควร ที่จะปล่อยใจของตนให้เห็น ผิดออกไปจาก คำสอนโดยย่อสามประการนี้ ถ้าผู้ใดจำกัดความเห็นอยู่ในสามประการนี้ได้ ผู้นั้นก็จะมีความภาคเพียรพยายาม พิจารณาตัวเอง ว่า กิเลสหรือว่าบาปธรรมอันใดที่ มันยังหมักหมมอยู่ในจิตใจตัวเองเนี่ย เมื่อรู้ว่ากิเลสอย่างนี้มันหมักหมมมัน แทรกซึมอยู่ในจิตใจนี่ก็จะเพียรละมันไปเลยแบบนี้ นั่นเนี่ย จะไม่เลี้ยงมันไว้จะไม่เลี้ยงกิเลสบาปธรรม อันนั้นไว้ในใจ ธรรมดาอยู่เองนะคนเรา เมื่อละชั่วแล้วมันก็ทำดี ไปไปพร้อมกันเลย อย่างนั้น เมื่อละความเห็นผิดไปได้ความเห็นถูกมันก็เกิดขึ้นอย่างนี้นะ เช่นละความเห็นผิด ที่เห็นว่าบุญไม่มีบาปไม่มี อย่างนี้นะ เมื่อละ ความเห็นอย่างว่านี้ได้แล้ว มันก็ต้องเห็นว่าบุญมีบาปมี แต่ว่า บุญและบาปนั่นมันเกิดขึ้นจากการกระทำ ถ้าไม่ลงมือกระทำอันใดแล้วอันนั้นไม่เกิดขึ้น เห็นอย่างนี้จึงเรียกว่าเห็นถูก บาปอย่างนี้นะถ้าว่าเราไม่คิดทำมันแล้วมันจะมันจะเกิดได้อย่างไรอ่ะ แต่นั่นที่คนเราเนี่ยมัน สะสมเชื้อของบาปไว้ในใจมานมนานแล้ว สะสมความโลภไว้ในใจมามากแล้วเนี่ยแหละความโลภอันนี้แหละมันมันบันดาลให้คนทำบาปนะ สะสมความโกรธมาไว้ในใจ ความโกรธนี่แหละมันทำให้คนเราทำบาป สะสมความหลง ความไม่รู้ ดีไม่รู้ชั่วไม่รู้ผิดไม่รู้ถูกนี่นะ นี่แหละสะสมความไม่รู้อย่างว่านี่ไว้ในใจนะ มันก็เป็นเหตุให้คนเราทำบาปได้เพราะมันไม่รู้ว่ามันเป็นบาป มันก็ทำบาปได้อย่างนี้แหละ นี่เราต้องมาคำนึงถึงมูลเหตุของบาปกรรมเหล่านี้ จิตใจมันได้สะสมมานมนานหลายชาติหลายภพแล้ว อย่าพากันนิ่งนอนใจ ต้องภาวนาเพ่งจิตนี้เข้าไป มันนักรู้ว่ากิเลสอะไรมันมีอยู่ในใจนั้น เมื่อเราเพ่งอยู่ภายในนี้แล้วมันรู้อะ จะไปให้คนอื่นมารู้ให้ มาบอกให้ว่าคุณนะมีกิเลสอย่างนั้นอยู่ในใจอย่างนี้ในใจไม่มีใคร จะไปกล้าพูดอย่างนั้นได้หรอกไม่มี นั่นแหละมีแต่ตัวเองเท่านั้นแหละ พิจารณาเห็นกิเลสภายในใจของตัวเอง เมื่อเห็นชัดลงไปอย่างนั้นแล้วมันก็เพียรละมันเท่านั้นเองไม่เลี้ยงเอามันไว้ อย่างที่ว่านั่นแหละ เมื่อละความโลภลงไป ไอ้ความไม่โลภความ ถือสันโดษยินดีตามมีตามได้มันก็เกิดขึ้นแทน บุคคลนั้น เมื่อตนมียังไงก็ยินดีบริโภคอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ทำบาป ไม่ได้เบียดเบียนใครอ่ะ อย่างนี้แหละ เมื่อละความโกรธออกไปจากจิตใจ เช่นนี้ มันก็มีความเอ็นดูกรุณาในมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาแทน ความโกรธความเกลียดความอิจฉาริษยาต่างๆนั้นมันก็ดับไป ความเมตตากรุณามันก็เกิดขึ้นมาแทน เมื่อคุณธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นมาแทนแล้วก็ไม่ไม่ได้เบียดเบียนบุคคลใดและสัตว์จำพวกใด เป็นอย่างนั้น เมื่อละความหลงออกไปความเห็นผิดเป็นชอบดังกล่าวมาแล้วนั้น ดับไปจากดวงจิตนี่ ความรู้ว่าบุญมีจริงบาปมีจริงคุณโทษมีจริง ข้อปฏิบัติให้ถึงสวรรค์ให้ถึงซึ่งพระนิพพานนั้นมีจริง ถ้าไม่ถ้าไม่มีจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงแนะนำสั่งสอนไว้เลย เพราะพระองค์ได้ตรัสรู้แจ้งแทงตลอดแล้วอย่างนี้นะ มาเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ ไอ้ความหลงเข้าใจผิดที่ว่านั้นมันก็ระงับไป ความรู้ความเห็นถูกต้องอย่างว่านั้นเกิดขึ้นมาแทน เมื่อความเห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแทนแล้วมันก็ลงมือทำกันนะบัดนี้ ถ้าบาปยังมีอยู่ในหัวใจอย่างไรก็เพียรละมันไปเลยบัดนี้ ถ้าความดีอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็เพียรพยายามทำโดยเฉพาะความ เห็นที่ว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนนี่ มันสำคัญมาก เมื่อบุคคลมีใจตั้งมั่นแล้ว ก็สอนใจตัวเองให้ เห็นโทษแห่งความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี่เรื่อยไปทีเดียว ไม่ใช่ว่าสอนครั้งเดียวแล้วมันเลี้ยวไปเลย มันไม่แล้วหรอก สอนไปเรื่อยๆสอนไปเรื่อยๆมันหักละไปทีละน้อยละน้อยไป ไอ้ธรรมดาผู้ที่มีอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าเต็มที่ ก็เป็นอย่างนั้นแหละให้พากันเข้าใจ อย่าไปนึกถึงว่า ท่านผู้มีอินทรีย์บารมีแก่กล้าแล้วนั่น ท่านฟังเทศน์พระพุทธเจ้าจบลงท่านก็สามารถละอุปทานเสียได้ หรือว่าท่านไปปฏิบัติลงมือปฏิบัติตามไม่นานเท่าไหร่ ก็หลุดพ้นไปได้ อันนั้นนั่นมันเพราะว่าท่านได้ฝึกตนมาเต็มที่แล้วอันนั้นนะ ได้สะสมบุญบารมีมาแก่กล้าทุ่นบริบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นทำความเพียรไปไม่ลำบากเท่าไหร่นักก็หลุดพ้นไปได้ อันนี้ผู้ที่ ทำความเพียรมันยากลำบากนี่แสดงว่าอินทรีย์ยังไม่แก่กล้า ดังนั้นเราจึงต้องทำความเพียรเรื่อยไป ต้องอดต้องทนสู้ กับกิเลสตัณหาเรื่อยไปแหละ เมื่อเราสู้ไปไม่ถอยอินทรีย์บารมีมันก็แก่กล้าขึ้นโดยลำดับไป แล้วกิเลสตัณหามันก็เบาไป อย่างนี้แหละ ถ้าหากว่าชีวิตมันบรรลัยเสียไปเสียก่อน ไม่สามารถจะทำอินทรีย์ได้ให้เต็มบริบูรณ์ได้ในชาตินี้ ก็เป็นอันว่าเราได้ ทำหน้าที่ของ พุทธศาสนิกชนเต็มความสามารถ สามารถบรรเทากิเลสตัณหาให้น้อยเบาบาง ออกไปจากจิตใจนี้ ได้มากพอสมควรแล้วก็เอาละไม่ต้องเสียใจ ตายก็ตาย อย่างนี้มันก็จะเป็นอุปนิสัยปัจจัยอย่างแรงกล้า ติดตามไป เมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วอย่างนี้ ก็สามารถที่จะหลุดพ้นไปได้โดยรวดเร็ว อย่างพุทธศาสนิกชนในครั้งพระพุทธเจ้า นั่นแหละมีอยู่เป็นจำนวนมากทีเดียวเพราะท่านเหล่านั้นได้ฝึกตนมาเต็มที่ ตั้งแต่อดีตชาติหนหลัง นี่เพราะฉะนั้นเมื่อได้ทราบอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท ทำความเพียรพยายามสอนใจของตนไปตามอุบายธรรมะที่ แนะนำสั่งสอนมานี่ ก็จะบรรลุผลตามความมุ่งหมาย ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้